สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วิวค่ะ
ฟ้าใสค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง
ฟ้าใส
ฟ้าใส
ปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิง วันนี้นะคะ ดูบรรยากาศของเราค่ะ
เรามาเที่ยวที่
ทุ่งนานะคะ จุดหมายของเรานะคะ ก็อยู่ตรง
ต้นจันค่ะ
ต้นจานนะคะ
อ๋อต้นต้นต้นจานไม่ใช่ต้นจัน
โอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว เราก็จะรีบลงคลิปนะคะ โอเค เราก็จะไปถ่ายรูปแล้ว แล้วก็ไปเก็บดอกจานนะคะ โห ดูทาง เราจะไปทางไหนทางนี้เนาะ
ข้างนี้ค่ะ
ทางนี้นะ เพราะว่า เพราะว่าไปทางเนี้ย ทุ่งนามันก็จะตัดเลี้ยวไปทางนู้น โอเค
วันนี้ใส่เสื้อเอวลอย
วันนี้น้องฟ้าใส่เสื้อเอวลอยนะคะทุกคน
ออกไปมากเลยไปตลาด
แบล็คพิงด้วย
ใช่มีร้านแบบนี้ด้วยนะคะ
โอเค มาเร็วๆสิ วันนี้นะคะอืมพี่วิวนะคะก็จะพาไปแบบกล้องไม่สั่นนะคะ เพราะว่าเดินไปยังไงกล้องมันก็สั่นนะคะ เหนื่อย เหนื่อยไหมคะ เอาไม่เห็น
เห็นไหม
เหนื่อยไหม
เห็นมาก
โอเค
ทุกคนคะ
ถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก
ทุกคนคะ
ทุกคนอีกนิดเดียว
ทุกคนคะทุก
อีกนิดเดียวนี่
ทุกคนคะทุกคนเคยดู
ใกล้ถึง ทุกคนคะ
ทุกคนเคยดูคลิปที่เราเล่นซ่อนแอบไหมคะ
โอเค ตอนนั้นนะคะเราจะลงสิบสิบนาทีนะคะ แต่ว่าคลิปมันตัดไปเฉยเลยเหลือเพียงเจ็ดนาทีนะคะ
คลิปมันตัดเพราะว่ามันส่งไม่ได้ไง
ใช่ โอเค ไปหนามเยอะมากเลยนะคะ
แบบมันคันมากเลยนะ
นี่ แบบบรรยากาศทุ่งนา
อุ้ยมีดอกอันนี้สีเหลืองด้วยอ่ะ
เหนื่อย ใช่ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดหมายกันนะคะ ถ้าเราถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ บอกเลย ใกล้แล้ว นี่
ไม่เห็นหนูเลย
อ่ะอ่ะอ่ะกำลังเดินมา
เดินยากชิบหาย
อ่ะโอ้มันเป็น
เราก็จะกลับทางเดิม
มันเป็นโนลงอะค่ะทุกคน
ทุกคนนะคะ
โอเค
แล้วพี่จะบอกนะคะ ตอนที่เราเดินมานี้แล้วพี่จะทายนะคะ ว่าเดินมากี่เมตรนะคะ
ก็จะประมาณสองสามเมตร สองสามกิโลเมตรได้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันไกลจากบ้านพี่ พี่ก็เดินมาจากบ้านพี่นะคะ บ้านพี่กับบ้านน้องฟ้าใสนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ไม่ใกล้มากนะคะ เป็นน่าจะกิโลหนึ่งนะคะ
มันจะมีบ้านคนหนึ่งอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็
อันนี้ ทุกคนเห็นกระท่อมตรงนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นกระท่อมตรงนู้นเป็นทุ่งนา ส่วนบ้านอันที่เราให้ดูนะเป็นปูนนะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ แล้วบ้านหลังนั้นนะคะ ก็จะมีแบบ เป็นบ้านน้องฟ้าใสอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ
เขา เพราะว่ายังไม่มีแบบโมเดลอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ายังไม่ตกแต่งอะไรเลย
ก็ ค่ะเพิ่งสร้างใหม่เสร็จเมื่อยังไม่เสร็จนะคะยังไม่ใส่ยังไม่ใส่หน้าต่างยังไม่ใส่ประตูอะไร
ใส่แล้วค่ะใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วนะคะห้องหนึ่ง เหลืออีกห้องหนึ่ง
ใส่แล้วห้องนึงเพราะว่าเหลืออีกห้องนึงนะคะเพราะว่ายังไม่ใส่นะคะ
ทุกคน
ถึงแล้วสวยมากทุกคนมานี่
แน่ๆเราก็มาถึงแล้วเหมือนต้นซากุระเลย
ใช่เหมือนต้นซากุระอุ้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
บอกเลยนะคะฟ้าใส บ้านบ้านพี่เออไม่ใช่โรงเรียนพี่ก็มีนะคะดอกอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
นี่คือใคร นี่ไง
นี่
จะเห็นไหม
สวยสวยไหม โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นพวงนะคะนู่นนู่นนู่น ต้นมันก็ขนาดใหญ่อยู่นะทุกคน
เดี๋ยวดูสิ
ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมตรงนู้น
อุ้ยข้างในมันข้างในมันมีน้ำด้วย
เหรอ เดี๋ยวพี่จะให้ดูมุมไกลนะคะทีนี้
ทุกคนคะ
ได้ไม่สุด
เนี่ย นี่ค่ะทุกคนดอกมัน
นี่นะคะ โอเค
เห็นไหม
เป็นใบเป็นกลีบอะไรเงี้ยนี่
กรีบอ่ะ
มุมโอ้สวยมาก
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยตรงนั้นสวยมากมีโคตรเยอะเลยอ่ะ
มีโคตรเยอะเลยทุกคนถ้าทุกคนแบบได้มาเห็น
ทุกคนค่ะ
เพื่อนพี่นะคะเพื่อนพี่ก็ อืม ก็น่าจะมาอยู่มั้ง
ทุกคนเราเจอหายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หายอะไรก็ไม่รู้
ใช่ทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเป็นไหที่เขาแบบเอามาตั้งไว้เอามาตั้ง
เอามาตั้งไว้
เอามาตั้งไว้นะคะเพื่อ เพื่อจะมา อันนี้นะคะทุกคนทุกคน
อะไร
นี่นี่นี่ทุกคนเห็นตรงใหญ่ๆไหมตรงเป็นรูอ่ะ นี่ตรงนี้
เอาตรงนั้นไง
ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยทุกคน
ตรงไม้ใหญ่ๆอ่ะทุกคนบอกเลยนะคะตอนนั้นอ่ะมาเรามากับพี่นะคะ
เฮ้ยทุกคน
ตั้งแต่ ปีที่แล้วมั้งเรามากับพี่นะคะแล้วทีนี้
ตั้งแต่
เราเราเจอนกค่ะเป็นนกเขาแก้วอะไรไม่รู้
แบบ
นกเข้าแก้วนะคะ
แบบสวยมาก
มัน มันมันมันแบบมันมีเสียงร้องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพี่นะคะเลี้ยงมันไว้แล้วมัน
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
แล้วมันหลุดออกจากกรงนะคะก็เลยแบบ หายไปเลยมีนกตัวหนึ่งนะคะพี่พี่พี่ของพี่นะคะพี่ของพี่วิวเก็บได้ก็เลยแบบ
หายไปเลย ชื่อว่าพี่โอ๊คค่ะชื่อพี่โอ๊คค่ะ
แล้วเราเราทีนี้นะคะมาเก็บเก็บได้อยู่บ้านพี่นะคะไม่ได้เก็บได้อยู่ต้นจันนะคะแล้วมันพูดได้ทุกคน นกมันพูดได้มันมันแบบมันปลุกพี่
บางครั้งก็เป็นนกแก้วอะไรแบบเนี้ยเออ
มันชื่อมันพูดชื่อพี่ชื่อแม่ชื่อพี่โอ๊กนะคะ
ฝรั่งพี่
หมดเลย
หมากฝรั่งใครเนี่ยใครทำหล่นไว้เนี่ย
ก็ไม่มีใครนะคะ
ใครทำหล่นไว้เนี่ย
น้องฟ้าเก็บหมากฝรั่งตัวเองได้ค่ะ
ก็พี่ไงทำบน
ไม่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 ใช่พี่
ไม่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 
อันนี้เราเอาทิ้งเลยเนาะเพราะว่ามันน่าจะเสียแล้ว เรามาสองสามวันได้แล้วอะ โอเค
เพราะว่าบางครั้งพี่ก็ไปเรียนเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปอะ
เราก็ถ่ายแค่ เราก็ถ่ายแค่นี้แหละเนาะก็บรรยากาศเก็บภาพไว้แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวเราก็จะมา
เราเพราะว่าพี่ก็จะถ่ายรูปค่ะ
เราเราก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้น้องฟ้าใสกับพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เพราะว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์
กด subscribe ให้ช่องพวกเราสองคนด้วยนะคะ
แชร์
ชื่อช่องว่าน้องฟ้าใสปิ๊งปิ๊ง
ฟ้า ปิ๊งปิ๊ง
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ดูแลตัวให้สบายด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย